ขอเชิญทุกท่านร่วมสัมผัสประสบการณ์อันน่าประทับใจในงานกะลาอาเซียน ที่จัดขึ้นโดยสมาคมเวียดนามหนองคายในวันออกพรรษานี้ ประเพณีที่งดงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ชาวหนองคายและนักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด ร่วมชมความมหัศจรรย์ของกะลาอาเซียน ที่ลอยกลางแม่น้ำโขงท่ามกลางความมืดมิด ทุกดวงไฟสามารถลุกสว่างได้ยาวนานถึง 3 ชั่วโมง จุดเริ่มต้นที่สะพานมิตรภาพไทยลาว กะลาอาเซียน เหล่านี้ไม่เพียงแต่ส่องแสงสว่าง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการขอพรและความศรัทธาในพระแม่คงคา ความเชื่อโบราณที่เชื่อมโยงกับชีวิตชาวลุ่มน้ำโขง กิจกรรมจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 ตุลาคม 2567 ณ ลานกิจกรรมริมโขง อำเภอเมืองหนองคาย พร้อมพบกับการสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่นและการแสดงวัฒนธรรมจากหลายสมาคม รวมถึงพิธีลอยกะลาอาเซียน และพิธีขอขมาพระแม่คงคา เตรียมตัวพบกับค่ำคืนแห่งศรัทธาและความงดงามของธรรมชาติที่หนองคาย เมืองแห่งการท่องเที่ยว ประเพณีที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลบั้งไฟพญานาคโลก หนองคายดินแดนแห่งศรัทธาและความงดงาม รอให้คุณมาสัมผัส